สวัสดีครับ วันนี้ BNN Report มีข่าวมาอัปเดตกันอีกแล้วครับ กับงานเปิดตัว Gaming Notebook สุดยิ่งใหญ่ของค่าย ASUS อย่างงาน ROG The Choice of Champion ที่โรงแรม The Athenee ถนนวิทยุ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับ โดยในงานนี้ได้ทำการเปิดตัว Gaming Notebook ตัวใหม่ครบทั้ง 3 ซีรีส์แบบเรียกได้ว่า All New กันเลยทีเดียว อีกทั้ง ASUS ยังได้เปิดตัว partner ทั้ง 4 นะครับ ได้แก่ Intel AMD Nvidia และ Microsoft อีกด้วยครับ โดย Gaming Notebook ที่เปิดตัวในงานนี้นะครับทั้ง 3 ซีรีส์ได้แก่รุ่น ASUS TUF Gaming ROG Strix Series และ ROG Zephyrus Series โดยแต่ละรุ่นได้มีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดมาเสริมอย่างเช่น การใช้ CPU จาก Intel Generation ที่ 9 นะครับ หรือ AMD Ryzen Generation ที่ 3 กราฟิกการ์ดจาก NVIDIA ก็มาครบทั้ง GTX และ RTX หรือหน้าจอที่มาพร้อม refresh rate ตั้งแต่ 120 ถึง 240 Hz เลยทีเดียวครับ ที่สำคัญทุกรุ่นมาพร้อมกับ Windows 10 ติดตั้งมาให้เลยครับ ซึ่งแต่ละซีรีส์ก็แบ่งกลุ่มเป้าหมายอย่างชัดเจนครับ ROG Strix Series นั้นจะเป็นแนว Hardcore Gamer สาย e-sport ที่ต้องการความเร็วแรงไหลลื่นไม่มีสะดุดรูปลักษณ์ดุดันสร้างมาสำหรับเกมเมอร์โดยตรงครับ ส่วนในรุ่น ROG Zephyrus Series จะเหมาะสำหรับเกมเมอร์ที่ต้องการทั้งการเล่นเกม และยังต้องทำงานทำการอยู่ด้วยครับ สามารถใช้โน้ตบุ๊กรุ่นนี้ไปเล่นเกมหนักๆ และไปทำงานเป็นพรีเมียมโน้ตบุ๊กเสริมลุคให้เราได้อีกด้วยครับ และสุดท้ายสำหรับซีรีส์ TUF Gaming ที่มาพร้อมความเร็วแรงพ่วงด้วยความถึกอึดทนครับ การันตีด้วยการผลิตแบบ Military Grade ด้วยครับผม รุ่นที่เปิดตัวใหม่ใน Strix Series ประกอบไปด้วย ROG Strix Hero 3 และ ROG Strix G ส่วน ROG Zephyrus Series เปิดมาอีก 3 รุ่นเลยครับ นั่นก็คือ Zephyrus S M และ G ครับ ส่วน TUF Gaming ก็เปิดตัวรุ่น FX 505 ที่มาพร้อม AMD Ryzen Series เป็น CPU ด้วยครับ นอกจากนี้ในงานนี้นะครับ ASUS ยังได้เปิดตัว Gaming Desktop สำหรับ Core DIY ด้วยกันอีก 2 รุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือ ROG Huracan และ ROG Strix GL10 เร็วแรงโดนใจสาย Hardcore แน่นอนครับ ถ้าใครสนใจตัวใหม่ของทั้ง 3 ซีรีส์ของ ASUS ที่เรานำมาให้รับชมกันในวันนี้นะครับ ก็สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่หน้าเพจ BaNANA เลยนะครับ และถ้าเรามีโอกาสก็จะนำมารีวิวให้ดูกันเพิ่มเติมแน่นอนครับสำหรับ BNN Report ครั้งหน้าจะเป็นอะไร ก็คอยติดตามกันให้ดีนะครับ วันนี้เราต้องขอลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ